Started from the bottom, now she in my D M. Got a lot of money like nobody else, and it's gonna be fine. ให้เป็นอย่างกูคงไม่ง่าย
คือวาเลนไทน์ก็เลยแบบว่า เอ้ย มันคือวันจันทร์เว้ยที่กูบอกว่ากูไปฉีดวัคซีนวันที่สิบเอ็ด แล้ววันวาเลนไทน์คือวันจันทร์พอดีด้วยความที่แบบวันแห่งความรักไงก็เลยแบบเอ้ยเพื่อนชวนด้วยประเด็น ก็เลยไป หลังจากนั้นก็คือแบบ อืมฝนตกวันนั้นคือวันเป็นวันที่ฝนตกนะครับแต่ว่าไม่ได้ไหลที่หน้าต่าง ไหลมาโดนหัวผมพอดี อ่าไหลมาโดนหัวหลังจากนั้นคือผู้คนลุมล้อมเยอะแยะมากมายมาหลบฝน เพื่อนก็มา ประเด็นคือเจอ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ก็มาหลบฝนด้วยนะครับผมหลบฝนที่ร้านเหล้า อ่ามันมันนัวกันประมาณสิบกว่าคน วันต่อมาครับตื่นมา <coughs> แบบนี้เลยเจ็บคอ เป็นไข้ ไม่สบาย โอ้โห วันนั้นเอาแล้วไงไอเชียเอ้ยคือตื่นมาอาการกูเริ่มออกแล้ว ในความที่แบบว่าเอ้ยเชีย ตัวร้อนๆด้วยว่ะจับน้องจับเนื้อจับตัวด้วยตัวร้อนด้วยต้องสารภาพเลยวันนั้นกลับบ้านมาเว้ยไม่ได้อาบน้ำด้วย เมานอน นอนตื่นมาคือถึงถึงจะอาบน้ำอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่แบบไม่อาบน้ำคือคือวันนั้นคือมาถึงอะหัวถึงหมอนคือหลับ เออคือหัวถึงหมอนปุ๊บ หลับยาวเลยตื่นมาอีกที ว้าวตื่นมาอีกทีคือว้าวขอบคุณด้วยนะครับ
จุด
เชี่ยแล้วกูไม่เห็นโดเน็ตแม่งโคตรมืดเลย อันนี้ข้อความอะไรครับนี่อ๋อผมก็นึกว่าพิมพ์ข้อความมาขอบคุณด้วยนะครับ เอ้ามาอีกแล้ว เอฟ ซี NEWX สี่สิบเก้าบาท
คิดถึงมากครับ เอฟ ซี เอ็น อี ดับเบิลยู เอ็กซ์
วันนี้จะอ่านหมดหรือเปล่าขอบคุณครับน้องกุ้ง พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนข้อความแล้วพี่ต้องเอาเสียงอิสิริออกซะหน่อยแล้วแหละ แม่งแย่งซีนสิริแม่งแย่งซีนไปละโอ้โห นะครับถึงไหนแล้วนี่ถึงไหนแล้วนี่โอ้ลืม กุ้งกุ้งโดเนทมานี่ผมลืมแล้วนะครับเนี่ยอ๋อหลังจากนั้นตื่นมาปุ๊บ <coughs> ยังยังเพิ่งป่วยอยู่วันนี้ <coughs> ขออนุญาตนะครับนิดนึงนิดนึง คืออันนี้ได้มาคือดีมากมันเป็นสเปรย์ฉีดปากนะครับคือบรรเทาอาการแก้ไอไม่มีอะไรหรอกฉีดเพื่อความเท่นิดนึง นี่ <coughs> แล้วมันจะช่วยแบบว่าเหมือนแบบว่ามันพูดได้โฟขึ้นเว้ยอันนี้คือผมลองมาละ ผมฉีดเมื่อวานผมฉีดประมาณสองสามสองสามรอบอะผมพูดทั้งวันไอประมาณไม่ถึงสิบครั้ง จริงๆว่าจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานคือขี้เกียจไงคือแบบพูดตรงๆคือขี้เกียจขอบคุณด้วยนะครับจาก
เคเอฟซี
ขอบคุณครับ เค เอฟ ซี นะครับแล้วผมว่าผมเอาเสียง Siri ออกแล้วนะทำไมอยู่ดีๆมันเอาเสียงขึ้นมาอีกวะเนี่ยอ่ะหลังจากนั้นลืม เอามาอีกแล้วนะครับข้อความมันมืดไปหรือ
เงินนี้เสกน้ำเข้าน้อง
ขอบพระคุณครับเสกน้ำเข้าน้อง ลืมละกูลืมอีกแล้วหลังจากนั้นนะครับผมว่าผมว่าผมว่าผมลืมอีกแล้ว อ๋อหลังจากนั้นอ่าผมก็ไปหาพ่อผมที่บ้านนะครับผมไปเอาของเอาเอกสาร อ่าพอดีแบบทำเอกสารไงไปเอาเอกสารนิดนึงหลังจากนั้นพอเอาเอกสารเสร็จ เพื่อนที่แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันมาทักมาบอกว่า ตรวจตรวจตรวจ เอ ที เค ด้วยนะพอดีเพื่อนเขาติดแล้วก็หลายๆคนก็แจ้งมาบอกว่าเอ้ยกูเป็นไข้ว่ะเชี่ยวันนั้นกูก็ซื้อที่ตรวจ เอ ที เค มาเลย แล้วคือผมตรวจแบบน้ำลายไงผมผมกลัวว่าผมจะแหย่จมูกไม่เป็นไงไม่เคยแหย่จมูกเองไงก็เลยแบบซื้อแบบน้ำลายมาตรวจ เขาก็บอกว่าให้ขากแบบคอกแล้วก็ทุยออกมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ขากไปเอ้ยเอ้ย ผมก็โคตรดีใจเลยวันนั้นอะตอนกลางคืนเชี่ยกูไม่ติดเว้ยกูไม่ติดเว้ย อ่ากูไม่ติดเว้ยกูไม่ติดเว้ยหลังจากนั้น ผ่านไปอีกหนึ่งวันขอบพระคุณด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับผม ตัวตึงแครี่ไอสัตว์เอ้ย หลังจากนั้นผ่านไปอีกหนึ่งวันไอเชี่ยเอ้ยทำไมกูรู้สึกว่ากูเป็นไข้ กูเป็นไข้ขอบคุณด้วยนะครับกูเป็นไข้กูรู้สึกแบบแปลกๆละ ทำไมมันอยู่ดีๆมันเริ่มไอวะ ทำไมรู้สึกแบบเจ็บคอวะไอเชี่ยทำไมอาการเหมือนโควิดเลยวะ เขาก็ทักมาบอกอีกทีว่า ลองแบบว่าวันเนี้ยเขาไปตรวจมาขอบคุณด้วยนะครับอีกยี่สิบบาทนี่ผมต้อง เอ็กซ์ พี Boy โอ้ยนายกประเทศกูนี่ว่าขอบคุณด้วยนะครับนี่ผมต้องยกแขนมาแบบเพื่ออ่านแชทเลยนะครับเนี่ย เออหลังจากนั้นเขาบอกไปแบบไปแบบเพื่อนเขาอ่ะที่แบบว่าไปเที่ยวด้วยกันมาหลายๆหลายๆคนบอกว่าติดโควิด คือขึ้นว่าติดโควิดเลยอ่ะ ลูกกูก็เลยไปซื้อที่ตรวจ เอ ที เค มา แล้วคราวนี้ผมก็ตรวจเหมือนเดิมเลยถุยน้ำลายใส่เหมือนเดิมอีกรอบนึงเลย คือหลังจากนั้น เฮ้ยเชี่ยแม่งยังไม่ติดเว้ยยังไม่ติดเว้ยผ่านไปประมาณสิบนาทีกูหยิบไอ้ที่แบบตรวจมาดูอีกครั้งหนึ่งไอ้เชี่ยสองขีด สองขีดไอสัตว์ what the fuck แล้วคราวนี้คือเพื่อนผมที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ทักมาบอกว่าคือตอนนี้ก็รอรอผลที่โรงพยาบาลอยู่เหมือนกันขอบคุณด้วยนะครับเมืองที่ดีที่ทุกคนต้องเข้า Again City โคตรโปรโมทเลยว่ะ <laughs> เชียใครวะเนี่ย เออหลังจากนั้นเพื่อนที่แบบไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ทักมาบอกว่าติดโควิดเออคือขึ้นว่าแบบว่า detective กูก็เลยกลับมาตรวจคือซื้อที่ตรวจมาสี่อันน่ะแต่ไม่ได้ตรวจแบบว่าแหย่จมูกนะก็ยังเป็นน้ำลายเหมือนเดิม ขึ้นทุกอันสี่อันคือขึ้นลวดตรวจเหมือนวันแรกที่ตรวจ กูทักแล้วกูเกมเรียบร้อยแล้วไอ้เชี่ย ตอนนั้นคือแบบว่าใจผมแบบว่ามาอีกห้าสิบบาทจากอาคาราเดชนะครับขอบคุณด้วยนะครับ หลังจากนั้นคือแบบใจไม่ดีละทักหาพ่อละพ่อคือเหมือน ไปตรวจโควิดอะตรวจเองอะแล้วคราวนี้มันขึ้นสองอัน แล้วก็บอกยายแบบเป็นห่วงยายไงอยู่กับอยู่กับยายที่บ้านไงเออคือเป็นห่วงยายไงกลัวยายติดแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันส่วนมากผมจะอยู่ในห้องอะ คืออยู่ในบ้านอะออกออกไปเจออย่างเดียวคือออกไปเอาข้าว คือเก็บตัวอยู่ในห้องอย่างเดียวอะตื่นมาก็คือแบบ ขึ้นไปอาบน้ำลงเสร็จปุ๊บนั่งเล่นอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวไม่ได้ไปไหนกินแต่ข้าวนู่นนี่นั่นคือตอนนั้นคือระแวงจัด พ่อก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวลองคุยกับประกันประกันชีวิตให้ กูแว็บแรกที่ตกใจเชี่ยพ่อคุยกับประกันชีวิต คือแว็บแรกเขาจะที่โรงพยาบาลเออผมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลมา ก็คือตรวจแบบแหย่จมูกแล้วรอบเนี้ยคือแหย่จมูกของจริงเลย ก็คือไปตรวจเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้รอผลประมาณวันถึงสองวันคือผมโพสต์เลยในเฟซเลยผมไม่ไลค์นะ คือตอนนั้นใจไม่ดีบวกกับการที่เป็นไข้และไม่สบายด้วยใจไม่ดีละ หลังจากนั้นเห็นเพื่อนบอกว่ามันรอ เอส เอ็ม เอส หนึ่งวันได้กูรอไปหนึ่งวัน เอส เอ็ม เอส ก็ไม่เด้งกูรอไปสองวัน เอส เอ็ม เอส ก็ไม่เด้ง รอไปวันที่สาม เอส เอ็ม เอส ก็ไม่เด้ง ไปตรวจตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดอ่ะเออ เอส เอ็ม เอส ไม่เด้งอ่ะ คือผมก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้วันที่ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละจำไม่ได้ละ ผมก็เลยแบบว่าเออพ่อลองลองไปถามที่โรงพยาบาลดูไหมนู่นนี่นั่นผมก็เลยโทรไปเช็คก่อน เว็บแรกผมโทรไปบอกว่าเออโทษนะครับผมชื่อจุดๆๆอะไรอย่างนี้อยากจะขอแบบว่าไอ้นี่ได้ไหม อยากจะขอทราบผลได้ไหมนู่นนี่นั่นเขาก็บอกผมว่า ผมไม่ติด คือเว็บนั้นผมรู้สึกดีใจละแต่ผมยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าผมไม่นั้น ก็เลยแบบว่าตัดสินใจไปโรงพยาบาลแล้วไปขอเอกสารรับรองเว้ย ก็คือผลแม่งก็ออกมาจริงว่าแบบว่ามาอีกยี่สิบบาทนะครับอูมามิสบายดีครับสบายดี วันนี้กูว่ากูพูดไม่จบแน่เลยว่ะ นี่ ก็ได้แบบจดหมายเอกสารมานะครับผม มาอีกยี่สิบนะครับพี่ไม่ติดแต่พี่บีกิน ติดเอดนะครับใช่ครับใช่อะไร เกี่ยวอะไรกันนี่เกี่ยวอะไรกับเอดวะโควิดหลังจากนั้นผมก็เลย ผมก็เลยมาอีกยี่สิบนะครับจากคุณธนกรขอบคุณด้วยเอ้ยกูว่ากูต้องเปลี่ยนหนังสือแล้วว่ะแม่งตัวหนังสือแม่งแบบอะไรวะ แม่งโดเนทมาทีนี้กูก็ดูยากชิบหายเลยแม่งเอ้ยเออนะครับหลังจากนั้นผมจะพูดให้จบทีเดียวเลยละกันนะ หลังจากนั้นก็คือเออก็คือหลังจากนั้นก็คือกลับบ้านมาก็เลยแบบโอเคในเมื่อกูไม่ติดละกูก็เลยเริ่มมีแรงบันดาลใจละ